ในช่วงที่ทำเบอร์เกอร์ตอนแรกมันกดดันด้วยเพราะว่าที่บ้านเขาจะโดนไล่ที่แล้วด้วยครับมันเลยทำให้ผมกดดันมากจะไม่มีที่อยู่ตอนนั้นก็รู้สึกท้อมากมาแต่ตัวครับไม่มีอะไรเลยครับป้ายร้านเนี่ยก็คือทำเองเชื่อมเหล็กทุกอย่างทำเองหมดเลยพ่อเนี่ยเขาไม่มีอะไรให้ผมนอกชื่อนี้แหละครับผมก็เลยเอาชื่อพ่อเนี่ยมาตั้งมีทักษะในการทำเบอร์เกอร์มาแล้วบ้างครับมาเดินสำรวจตลาดมันก็ไม่มีเบอร์เกอร์ในราคาที่ย่อมเยาหาวัตถุดิบต่างๆจนได้ราคาที่มันไปได้ครับเริ่มต้น ยี่สิบห้า บาทส่วนหนึ่งที่ตั้งราคาเบอร์เกอร์ที่มันไม่แพงเพราะว่ามันเกิดจากในวัยเด็กที่เราไม่ได้มีกำลังซื้อครับเลยอยากให้ทำราคากับเบอร์เกอร์ที่มันเข้าถึงได้ทุกคนเลยครับกับยุคสมัยที่มันอะไรก็แพงนะครับจุดเด่นจะอยู่ที่น้ำซอสวัตถุดิบสดใหม่ทำสดใหม่เนื้อครับแปดโลหมู ห้าหกโลไก่สองโลครับขนมปังเกือบสามร้อยครับเนยใช้วันละสองกิโล peak ๆสองร้อยเก้าสิบครับก็มีคนมาแบบทาบทามเพื่อขอซื้อแฟรนไชส์เยอะมากแต่ผมบอกผมยังไม่ได้มีประสบการณ์ขนาดนั้นเลยครับ สวัสดีครับผมออสนะครับจากร้านทองดีเบอร์เกอร์นะครับจุดเริ่มต้นก่อนหน้านี้ครับผมเป็นช่างซ่อมมือถือครับแล้วก็รู้สึกเบื่อกับงานประจำที่ทำนะครับคิดว่าจะขายอะไรดีมีทักษะในการทำเบอร์เกอร์มาแล้วบ้างครับเลยได้มาขายเบอร์เกอร์เนี่ยแหละครับมาเดินสำรวจตลาดที่ตลาดเตาปูนก่อนนะครับมันก็ไม่มีเบอร์เกอร์ในราคาที่ย่อมเยาเดินหาพวกวัตถุดิบต่างๆจนได้ราคาที่มันไปได้ครับด้วยเงินทุน สามพัน บาทตั้งใจว่าเนี่ยจะทำเบอร์เกอร์ด้วยงบ สามพัน เนี่ยแหละครับจากนั้นก็เลยยืมรถป้าครับคันนี้ตอนนั้นมาแต่ตัวครับไม่มีอะไรเลยครับป้ายร้านเนี่ยก็คือทำเองเชื่อมเหล็กทุกอย่างทำเองหมดเลยชื่อร้านในตอนแรกไม่ได้ใช้ชื่อนี้เลยครับพ่อผมก็ชื่อทองดีครับผมก็เลยเอาชื่อพ่อเนี่ยมาตั้งผมว่าพ่อเนี่ยเขาไม่มีอะไรให้ผมน่าจะนอกชื่อนี้แหละครับ ที่ขายของวันแรกนะครับได้ประมาณเจ็ดสิบลูกโชคดีวันแรกมันจะมียูทูบเบอร์ท่านอื่นเขามาวันเปิดร้านพอดีมันเป็นจุดเปลี่ยนเลยครับขายดีมากครับร้อยขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็หลังจากนั้นก็มีคนมาเรื่อยๆเบอร์เกอร์นะครับเริ่มต้นหมูไก่ยี่สิบห้าบาทส่วนเนื้อสามสิบห้าบาททุกวันอังคารเบอร์เกอร์เนื้อจากสามสิบห้าลดเหลือยี่สิบห้าบาทสามารถ add on topping ก็จะมีไข่ชีสเบคอนแฮมครับอย่างละสิบบาทเลยครับในส่วนหนึ่งที่ตั้งราคาเบอร์เกอร์ที่มันไม่แพงเพราะว่ามันเกิดจากในวัยเด็กที่เราไม่ได้มีกำลังซื้อครับเลยอยากให้ทำราคากับเบอร์เกอร์ที่มันค่อนข้างเข้าถึงได้ทุกคนเลยครับเป็นปมในตอนเด็กๆเท่านั้นเองครับถูกด้วยครับแล้วก็รสชาติดีครับให้คนเข้าถึงได้กับยุคสมัยที่มันอะไรก็แพงนะครับผมแค่อยากคืนกำไรให้ลูกค้าครับไม่ได้มีอะไรมากมาย จุดเด่นน่าจะอยู่ที่น้ำซอสรสชาติมันอาจจะแตกต่างกลมกล่อมมากกว่าแค่นั้นเองครับวัตถุดิบสดใหม่ทำสดใหม่หมูนะก็ต้องมีความฉ่ำไม่แห้งส่วนเนื้อเนี่ยผมจะย่างเป็นสไตล์ smash burger ครับมันจะออกเกรียมๆหน่อยเนื้อครับแปดโลครับหมูก็ ห้าหกโลไก่สองโลครับขนมปังสามร้อยครับเนยใช้วันละสองกิโล peak ๆสองร้อยเก้าสิบครับก็มีคนมาแบบทาบทามเพื่อขอซื้อแฟรนไชส์เยอะมากแต่ผมบอกผมยังไม่ได้มีประสบการณ์ขนาดนั้นเลยครับ ปัญหาครับในช่วงที่ทำเบอร์เกอร์ตอนแรกมันกดดันด้วยเพราะว่าที่บ้านเขาจะโดนไล่ที่แล้วด้วยครับมันเลยทำให้ผมกดดันมากจะไม่มีที่อยู่ตอนนั้นก็รู้สึกท้อมาก <laughs> ท้อจริงๆมันมีกำลังใจจากเพื่อนๆเขาก็ให้มาจากครอบครัวด้วยครับมันก็ดีขึ้นเลยตอนนี้โอเคขึ้นแล้วครับไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วครับลองพยายามดูครับเราชอบอะไรครับลองหาหนทางดูผมว่าทุกคนมันมีหนทางในชีวิตอยู่แล้วครับหาจุดแข็งของเราครับลองมาลงมือทำเลยครับอย่าไปกลัวอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงครับการเปลี่ยนแปลงมันเปลี่ยนได้เรื่อยๆครับแค่เรายอมรับมันครับแค่นั้นเองครับฝากร้านทองดีเบอร์เกอร์นะครับตั้งอยู่ที่ตลาดเตาปูนมณีพิมานครับขายตั้งแต่สามโมงครึ่งครับถึงสองทุ่มสองทุ่มครึ่งไปครับยังไงฝากด้วยนะครับ